บาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาที่เราออกไปนอกบ้านเนี่ย สิ่งที่เราพบก็คือจะมีปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองที่มีขนาดที่เล็กมาก เล็กจนกระทั่งบางครั้งเราลืมไปว่ามีฝุ่นละออง บางคนก็คือยังยังไม่ได้ใส่แมส บางคนยังมีความรู้สึกว่าโควิดมันจางลงแล้ว ก็เลยไม่ได้ใส่ แต่ในความเป็นจริงค่ะ ขณะนี้ PM 2.5 เนี่ยมีความร้ายแรง ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าโควิดเลย ทุกบ้านนะคะจะพบได้ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยหนึ่งในจำนวนสมาชิกในบ้านเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนกับเป็นภูมิแพ้ จะไอจะจามกันค่อนข้างที่จะเยอะ นั่นคือเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ามีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของ PM 2.5 มาไม่น้อย ที่บ้านดิฉันค่ะเป็นแบบนี้นี่เช่นเดียวกันค่ะ ลูกๆค่ะก็จะมีอาการไอจามทุกๆเช้า ซึ่งปกติไม่เคยมีอาการแบบนี้เลย แต่ตอนนี้ค่ะตาจะแดงแล้วก็มีความร้อนเกิดขึ้นภายใน เราเรียกกันว่าร้อนแกนกลาง ตอนนี้ก็เลยคิดว่าอยากที่จะนำเสนอสูตรที่จะใช้ในการดูแล PM 2.5 กันนะคะ ถ้าพูดกันถึงในเรื่องของการป้องกันแน่นอนนะคะ ในเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะใส่เป็นเสื้อผ้าที่เป็นแขนยาวนะคะ เพื่อที่จะปกป้องร่างกายของเรา แล้วก็พอกลับมาบ้านเราก็จะถอดซัก ในขณะเดียวกันค่ะแมสเนี่ยนะคะ ก็ลืมไม่ได้เวลาที่เราออกนอกบ้าน ในส่วนของอาหารค่ะ สิ่งที่พอที่จะช่วยดูแลได้อีกส่วนหนึ่งก็คืออาหารที่จะบำรุงปอด เขาบอกว่าอาหารที่จะบำรุงปอดเนี่ยค่ะส่วนใหญ่นะคะ จะมีสีขาว ดังนั้นค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องของการทำตุ๋นสาลี่ สาลี่จะเป็นผลไม้ที่มีเนื้อสีขาว ตุ๋นรวมกันกับเห็ดหูหนูขาว ตุ๋นรวมกันกับเกากี้ และตุ๋นรวมกันกับพุทราจีน อย่างที่เคยได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะคะ พุทราจีนจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับรถบรรทุก รถบรรทุกที่จะนำพาเอาสารอาหารเอาตัวยานะคะ ที่จะไปบำรุงเลี้ยงยังอวัยวะเป้าหมาย ดังนั้นเมื่อเราต้องการที่จะให้เขาเข้าไปบำรุงปอดเนี่ย เราก็ใช้พุทราจีนในการที่จะนำพาสารอาหารที่จะบำรุงปอดให้วิ่งตรงไปที่ปอดโดยตรง ลองทำทานกันนะคะ ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เราตุ๋นแล้วก็เอาทานทั้งน้ำทั้งเนื้อล่ะค่ะ ทานได้หมดเลย มันอาจจะเป็นอาหารที่มีรสชาติที่แตกต่างไปจากที่เราเคยทานค่ะ แต่ว่าเราจะได้พบว่ามันคือมีประโยชน์ ถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามหาอาหารที่มีสีขาวๆนะคะ ในการที่จะมาช่วยในการดูแลปอด ไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาวกะหล่ำปี ดอกกะหล่ำ หรือผักที่มีสีขาวต่างๆค่ะ สามารถที่จะใช้ในการบำรุงดูแลปอดได้ ทำทานบ่อยๆนะคะ ประเภทผักที่มีสีขาว เราก็จะช่วยให้คุณห่างไกลจากปัญหา PM 2.5 ประโยชน์ของสาลี่ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง บำรุงผิว มีวิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีเส้นใยอาหารสูงจึงช่วยในการระบายในการขับถ่าย ป้องกันอาการท้องผูก ช่วยลดอาการไอ ไอแห้ง ช่วยละลายเสมหะ ลดอาการท้องอืด ทำให้กระเพาะอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้น ประโยชน์เพื่อสุขภาพของเห็ดหูหนู ช่วยบำรุงเลือด ชะลอความเสื่อม เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และบำรุงสมอง เห็ดหูหนูเป็นวัตถุดิบที่ได้รับการยกย่องมายาวนานว่าเป็นสุดยอดของเห็ดอย่างแท้จริง ประโยชน์ของเห็ดหูหนูขาวเพื่อผิวพรรณ ช่วยจัดการกับอนุมูลอิสระ ช่วยอุ้มน้ำทำให้ผิวชุ่มชื้น ช่วยบำรุงสมอง ช่วยในการนอนหลับ ช่วยบำรุงสารน้ำของปอด บรรเทาอาการไอแห้ง บำรุงหัวใจ เป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนัก บำรุงไต ช่วยระบบย่อยและการขับถ่าย สรรพคุณอื่นๆของเห็ดหูหนูขาว ในเห็ดหูหนูขาวนอกจากจะมีสรรพคุณในเรื่องของผิวแล้ว ยังมีสรรพคุณในทางยาที่ดีต่อส่วนต่างๆของร่างกายอีกด้วย เรื่องของพุทราจีนที่คุณอาจไม่เคยรู้ พุทราจีนสามารถนำมาทำเป็นชาชงดื่มเพื่อบำรุง ทำเป็นของหวานเพื่อบำรุงผิวพรรณ ใส่ในโจ๊กหรือซุปเพื่อทำอาหาร ทานเปล่าๆ แทนของว่างได้ก็มีประโยชน์มากมาย เกากี้ช่วยบำรุงหยินของตับและไต บำรุงสารจิ้งและเลือด ดูแลสายตา ดูแลผิวพรรณ ช่วยชะลอวัย พุทราจีนบำรุงพลัง บำรุงเลือด โลหิตจาง ประจำเดือนมาน้อย บำรุงกระเพาะอาหารและม้าม ช่วยให้จิตใจสงบแล้วก็ผ่อนคลายจิตใจ
มาร่วมกันช่วยกันในการนำพาให้ร่างกายของคุณรอดพ้นจากวิกฤต PM สองจุดห้า กันค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ